แต่แผนหลักๆง่ายๆคือพี่ยืนอยู่ข้างหลังผมแค่นั้น เพราะฝั่งนู้นตัวที่จะชาร์จพี่ได้มีแค่เชลช็อคโซติสช้างแล้วก็ลำเพจ ใช่
ไอสัตว์กระตุกตัว
มึงพูดอย่างกับมีแค่ตัวเดียวไอ้โค้ด
เออ
test ของ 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 แค่นี้พอแหละ
จะตายเอา
อีกรอบก็แตกแล้วพี่10 วิ10 วิพี่ เลือดมึงเหลือแค่นั้นอ่ะ
แต่มึงกลับมากัก
เอาพี่ตีพี่ตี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 เก็บทำ damage หน่อย
ต้องกลับว่ะ
เดี๋ยวผมยืนเล่นพี่ผมออกขวด
พี่ไม่มีเลือดไม่มีเลือด
<laughs> ผมอยากอยู่ยาวๆ ออกขวดแม่งเลย
พี่ดีเหี้ยเราเอาขวดไอ้สัส
เอาสายอยู่ยาวเลยพี่ กลางโดยแล้วอ่ะ ออกกลางล่อเขาเนี่ยว่ะ
ใช่กลางการล่อเขา จะได้ด้วยได้สองด้วยกูว่า โอ้โห
สู้ๆทันเดอร์สู้ๆ พี่สตันได้นะพี่
ได้แต่พี่เฮกก่อนเดี๋ยวพี่เฮกก่อน
มึงตายบอกเลยมึงตาย เอ้ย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 กูออกรองเท้ามากูออกรองเท้ามากูออกไอ้เหี้ยนั่นอีกตัวหนึ่งมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน เมื่อกี้มึงยังพุ่งใส่กูอยู่เลยเด็กเหี้ย ทัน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 พี่ทันถ้ามันไม่พุ่งไปที่อื่นกันนะ
อืมใช่ถ้ามันไม่พุ่งอ่ะ
กูก็มีรองเท้าเหมือนมึงอะแหละ
ศัตรูหายไป
ไอ้เหี้ยตามไม่ทัน เฮ้ยโค้ชทำไมมันมาหมดเลยวะ
โอ้ช่าง
ผิดแผนผิดแผน ผิดแผนไอ้เหี้ยผิดแผน
ไม่เป็นไรพี่เราทำให้มันรู้ว่าเลนล่างเราสู้
โอเคเราเลือกนักสู้แหละ
ต่อให้กูตายกูก็สู้เดิมพี่อาร์เธอร์ยังไงมันก็ตายมันไม่รอดแล้วพี่นะจริงๆ
ขอกำลังเสริมหน่อย
หายหมดเลยล่างหายหมด
ได้
ใช่จากนั้น
โค้ชโดดก่อนเลยก็ได้นะถ้าแบบระยะได้อะ
สโลถึงใช่ไหมพี่พี่ตันถึงใช่ปะ
ได้ถึง เอ้า
อ๋อถอยเลยพี่ไม่ถึงแล้ว
กระตุกมันกระตุกมันกระตุกเมื่อกี้คอมกระตุก
อะไรพี่ลำเพจแล้วมาโอ้ใช่พี่อย่างที่บอกแหละ
ถอยถอยถอยไปเลยถอยไปเลย พี่น่าจะรอดนะ
สุดปลายระยะไม่รอดพี่ลำเพจมันมา
อืม แต่ได้สองเลยสตันเมื่อกี้ แต่เสือกโดนจับไงเลยวิ่งต่อไม่ได้
ผมสัมผัสได้ว่าโซติสมารอชาร์จอยู่
แม้เชฟจะสู้ ใช่กูปักหวานปุ๊บมันวิ่งเลย
ไปก่อนแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ปักหวานปุ๊บมันวิ่งเลย
ง่ายสุดเราก็ไปล่อโซติส
ใช่เห็นปะ
ไป
เห็นใช่ไหม
รอแม่งมึงจะล่อพวกกูใช่ไหมกูจะล่อมึงก่อน เดี๋ยวผมนำไปก่อนพี่พี่นำไปก่อนเลยพี่เท้าแว้นนี่พี่เท้าแว้น
เออพี่ทาแว้น
ใช่พี่นำไปก่อนเลย หวัดดีไอ้หนุ่ม วิ่งได้ไหมพี่รอดแล้วรอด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 ลำเพจมาต่อ วิ่งวิ่งวิ่งแรมมาพี่แรมมาพี่เตรียม skill ตันไว้เลยวิ่งไปตรงหวาน อ๋อหดได้ทันพี่หดหรือตันก็ได้ดักไว้ก่อนมันมาแน่
กดไม่ทันมัน8 วิ
ๆแรมน่าจะกำลังมา
ช้างมา
เอาช้างไม่เป็นไรพี่ ยังไกลอยู่ โอเคแรมไม่น่ามาแล้วล่ะ
แรมมาแรมมา
ไม่ไหวบอกนะเดี๋ยวผมว่า
โอ้ยสบายดิสบาย
ก็ได้อยู่
กระทืบแม่ง
ก็อยู่
เฮ้ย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 เพื่อนมึงปากหวานฮัลโหล นี่ อ่ะพี่มีมานาวพอเหลือป่ะเอาโซติสด้วย
เฮ้ยแรมเพจเหมือนวิ่งมานะ แรมเพจเหมือนวิ่งมานะ
พี่ไปที่โล่งๆพี่เดี๋ยวมันดักแมปพี่มองไม่เห็นมันหรอกพี่ต้องเอาให้มันในนี่ก่อน
เอาเข้าป่า ล่าโซดีกว่า
ไม่ไปเลยพี่ยืนอย่างนี้เสียเวลา เดี๋ยวไปล่าโซติสแป๊บนึงนะเพื่อน
โอ้โซติไปกลางโซติไปกลาง
กำลังไปไปเลย
อ้าวไอ้เฮียนี่เด็กหลง โคตรตบมัน เออ มาวิ่งผ่านกูก็ตายดิ
เบิ้ล skill หนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้เว้ย พี่ตองบวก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 
ไม่มีมานานะกลับบ้านนะ
ตามไปพี่ตามไปเปิด map ผมหน่อยเปิด map ไปตามได้เรื่อยๆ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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดียวนิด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 เดียว
Defend your buildings, damn it!
ไม่ทัน
ไอ้ยะเฉย ตายปีศาจ ปัดมันเก็บได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตองผมโดนแล้วเพื่อนช่วยด้วย
แย่
กำลังไปกำลังไป ไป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 เอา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 
โอ้ยมันแมนบอ
ได้สอง เฮ้ยช้างก่อนเฮ้ย เออ
โอ้ย
เออสวย
กูสิบ่ยอมสั้นนะจัดไปเลยสาร
ได้บิงเลย ทีเดียวเท่านั้นรู้เรื่อง บิงมาแล้ว ฝั่งนู้นเล่นยากแล้วกูพูดเลย
กลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยไม่ได้สิเราเป็นสายอยู่ยาวห้ามกลับ ผิดหลักการ สั่งยาแดงพอ
เฮ้ย
ดันบ้านไปพี่ชิวๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยธนู
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
ต่อไม่ต่อเพื่อน
มาจากไหนเนี่ยธนูมาจากไหนเนี่ยคือมองไม่เห็นพี่แมปมันมืด ไปไหนแล้ววะเอานู่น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 มาแล้วพี่มาแล้ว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 มีหดไหมมีหดไหม เอาตายเลยเหรอทีเดียว
ใช่เพราะพี่ยิงไปไง
ลำเพจต้องมาแน่ๆลึกอย่างนี้มึงต้องมาแล้วเพื่อน โอ้ยโอ้ยไม่กูจะเอาลำเพจ
I'm just getting
แรมเพจทำอะไรเองไม่ได้แล้ว
วิ่งพี่วิ่ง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 เปิดทิ้งลม
มาเร็วเพื่อนเร็ว
แตก
สวยเพื่อน
แหลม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 วิ่งเลยพี่มี warp ไหมมี
โอ้เกือบตาย
warp ไหม warp กลับบ้านเลยพี่ แหลมเพจมาแล้วแหลมเพจ เรียบร้อย
มาดิวิ่งตามกูมาดิวิ่งตามกูมาดิ
<laughs> เบี่ยงเรียบร้อย
กูอยู่บ้าน
เบี่ยงทิศเบี่ยงทิศ
ฮะ อะไรของมึง
เพราะมันตัดรอบส่งพรุ่งนี้ ถ้ากูแอบตรงนี้กูจะตายไหม แบบแอบแบบไม่รู้อะไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนโลกอะไรอย่างเงี้ย ตายไหม รอมันห้าวออกมา
ฮะ ใครอ่ะ กูจะรู้ไหม
เอาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห ขนมกรุบอยู่ตรงกลาง กลางป่านั้นน่ะ ขนมรสช้าง ยำยำช้างน้อย
เพื่อนช่วยกูหน่อยกูไม่ไหวแล้ว โอ้ย วิ่งไม่ออก
มันไม่มีมานานหนีแล้ว
ตายแอดแลดสองเลย
นี่มันต้องอะไรอย่างนี้
ปีนเผามันเลยสู้สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
รอมันมาแล้วนี่ หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว ชิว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 
That was one big ass monkey.
ฝั่งกูจ๋อ ให้กูเปิดเลยเหรอ
ไม่ผมโดดให้พี่ มีทั้ง double มีทั้ง wind walk แต่ผมไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ใช่นั่นเห็นยังอ่ะ
เห็นแล้ว ใจเย็นเพื่อนมันลึกมันตามทันเหรอ
มันโผล่ ไอ้กูตอนละ
เอาพี่เอา
Choo choo, mother. Tasty! I'm just getting started. I make this look easy.
อุ้ย แรมเพจไอ้สัตว์ เอาข่าวว่าควิดกูกูตายเลย
โอ้ยมันแมนบ่
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
สู้ดักแมท นะเพื่อนบวกเลย
เว้ย มันก็เป็นอย่างสั้นน่ะ
ตองมาช่วยเพื่อนได้ไหมน่ะเอาไม่ทันแล้ว ตองทำตัว5วิทำตัว5ไว้อันตีก็มีผมกำลังไปตีมีป่ะน่ะไม่มีเหรออ๋อ20 วิ เฮ้ยถึกอยู่แล้ว โอ้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเอาพี่เฟิร์สคุยแชทอยู่เอางานเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้มันต้องเรียกกูหรอก เบดเมลก็เอามึงไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยช้างช้างช้างเย็ด
เอาเลยพี่โซโล่เลยนะ
นี่ นี่นี่นี่เดินผ่านกูเหรอเดินผ่านกูเหรอ
มองไม่เห็นแมปนะ
I'm just getting started.
ช่างแม่งเถอะฆ่าฆ่าไปกูตีบ้านดีกว่า รู้สึกมีสาระกว่าเยอะ
Bow before me. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มึงฆ่ากันไป กูตีป้อมดีกว่า
ทันเดอร์ล่างได้ป่ะเพื่อน
Hellborn have destroyed a
ผ่ามันผ่ามาหน่อยผ่าหน่อย
มันไม่น่าจะวิ่งกลับว่ะคิดว่ามันน่าจะ ถอย
Nobody stop me.
เอ้า ตายเฉย
You and I are
มีแรงบันดาลใจที่อะไรอ่ะ
going to save you.
ไล่ไปพี่ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
ตายแอดแลดสองเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มันจะลากผมมันจะลากผม
A Legion barracks has been destroyed.
ไม่มีกูก็ชนะไอ้เหี้ยพีเดตัวเดียวเนี่ย
A Legion barracks has been destroyed.
มึงตีดิโค้ด
ตายเถอะลำเพจ
ดูดเลือดเป็นน้ำเลยอะ
เดี๋ยวลำเพจมันก็วิ่งมา มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงตีทีเดียวเลือดขึ้นมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่